สวัสดีค่ะ จ้าจ้าครูกำลังไปแล้ว ตอนนี้เราเข้าไปข้างในได้แล้ว มีของอร่อยเต็มไปหมดเลย ใช่ ว้าว ใช่เจ๋งไปเลย ตอนนี้ฉันจะกินให้หมดทุกอย่างเลย ตอนนี้ครูกำลังจะกลับเข้าห้องเรียน เดี๋ยวมาคุยกันใหม่นะ ตามนั้นแหละบาย อะไรเนี่ย สนิเกอร์ของครูอร่อยจังเลย อ๋อ เกิดอะไรขึ้นตรงนี้ อะไรเหรอคะอ๋อไม่มีนี่ ดูเหมือนว่าถึงเวลาของ challenge แล้ว โอ้ เราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย นี่คือแบบทดสอบแรก อะไรนะ นี่คือรางวัล และอยู่บนโต๊ะนี้แล้ว ว้าว น่ารักจังเลย ฉันอยากได้มัน น่ารักตะโมตะมิ และนี่ก็คือโค้กขวด คุณจะตั้งไว้ตรงนี้ มาเอาไปสิ เอาเลย เราต้องเร็วกว่านี้ ไม่ฉันเร็วกว่า ใช่ หมอนี่มันตลกจังเลย เธอตามฉันไม่ทันหรอก ใช่ ฉันต้องเป็นคนแรก อีกแค่นิดเดียว อีกนิด ตอนนี้ก็แค่ เอามาให้ฉัน ฉันจะเปิดมันเอง เรียบร้อย โอ้ ฉันถือไม่ไหวแล้วอ้ายกางเกงฉัน แล้วก็สายไปแล้ว โอ้ไม่นะ โอ้ ดูเหมือนว่าจะจบแล้วล่ะ เกิดอะไรขึ้น โอ้ น่าสงสารจัง เป็นอะไรไหมเอมม่า ฉันว่า ไฟตลกจังเลย อะไร แต่ก็ช่างเถอะ เราต้องหลุดจากสายไฟนี้ให้ได้ โอ้ ในที่สุด เย้ ฉันหลุดแล้ว งั้นจะวิ่งแล้วนะ งี้รอฉันด้วย ฉันอยากได้เหมือนกันนะอ๋ออ๋อ เหมือนจะไม่ได้ผลนะ เธอกำลังไปเอารางวัลของฉันแล้ว ไม่ นี่มันของฉัน เยี่ยมไปเลย ยินดีด้วยนะ งั้นรางวัลต่อไป มันอยู่ในนี้แล้วล่ะ มันคืออะไรนะ มันคือชุดเซ็ตเครื่องสำอางสำหรับออกงาน และมันมีทุกอย่างหมดเลย ทั้งอายแชโดว์ glitter แล้วก็ blush on ไม่อยากจะเชื่อเลย ฉันไม่สนใจอ่ะ โอ้ ฉันอยากได้มัน บนโต๊ะมีเครื่องมือในการตัดเชือกอยู่ เริ่มได้ ฉันอยากได้กระเป๋านั้น ฉันฝันมาตลอดเลย ฉันก็อยากได้เหมือนกันนะฉันต้องรีบแล้วล่ะ เพื่ออะไรอ่ะ ไม่ล่ะ ฉันขอนั่งเฉยๆดีกว่า โอ้แค่นิดเดียว เกือบจะได้แล้ว อย่าขวางนะ เธอกำลังทำอะไรนะฉันต้องใช้เครื่องมือนี้ นี่มันคือความฝันของฉันเลย ดังนั้นหลบไปนะ โอ้ฉันว่าฉันติดล่ะ เกิดอะไรขึ้นเหรอ โอ้ไม่ แล้วเข้า ฮะ นี่มันไม่ได้ผลหรอกตลกจัง โอ้ดูเหมือนว่าโทรศัพท์จะดังอะ เอาไง เป็นยังไงบ้างล่ะ อยากคุยมันตั้งนานแล้ว อะไรอะ เธอทำได้ยังไงนะฉันไม่เข้าใจเลย เธอเห็นนั่นไหม โอ้ให้ตาย ฉันกลับจะแก้มันได้แล้ว ฉันต้องวิ่ง โอ้ไม่นะ เกิดอะไรขึ้นเหรอ ฉันชนะเหรอ เอายินดีด้วยนะ เธอชนะแล้วล่ะ เอารางวัลไปสิ โอ้ไม่นะ เธอได้กระเป๋าไปแล้ว ฉันกำลังจะแต่งหน้าแล้วล่ะ ฉันถูกใส่กุญแจมือทำยังไงดิ ฉันก็ด้วยแล้วเธอล่ะ โอ้ไม่นะคุณใส่กุญแจมือให้ฉันเหมือนกัน เรียบร้อย ตอนนี้พวกเธอก็วิ่งหนีไปไม่ได้แล้ว รางวัลต่อไป ช็อกโกแลตคินเดอร์เซอร์ไพรส์ น่ากินจังเลย มีเยอะขนาดไหนเนี่ย โอ้ฉันอยากกินมาสุดๆ ฉันต้องเอามันมาให้ได้ มันต้องหวานอร่อยมากแน่ๆและพวกเธอก็สามารถเปิดกุญแจด้วยตะไบเล็บนี้กูจะวางไว้ตรงนี้ เริ่มได้ ฉันจะเป็นคนแรก ฉันต้องโดดให้ไกลกว่าทุกคน แต่แต่มันเป็นของฉันนะ เย้ โอกาสเป็นของฉัน โอ้ยเจ็บจังเลย ฉันไม่ยอมแพ้เรื่องคินเดอร์แน่ bye สาวๆ อะไรนะ ย่า โอ้ยเจ็บชะมัดเลย ฮะ ไม่โกรธกันนะ เอามาให้ฉันเลยตะไบนี่ เออแล้วมันใช้ยังไงเนี่ย มันไม่ได้ผลนะ นี่แหละเท่านั้นแหละ หลุดแล้ว พร้อมแล้ว ไม่ ฮะ ฉันทำได้แล้ว เอามานี่ แล้วก็กุญแจมืออีกข้างด้วย ไม่ ได้โปรดช่วยฉันด้วย ก็ได้ นี่ไงเอาไปสิ แล้วตะไบตัดเล็บ ฉันต้องไปเอารางวัลแล้วล่ะ ยินดีด้วยนะ เย้ มันเป็นของฉันเลย มันมีกี่อันเนี่ย ฉันต้องถึงก่อน โอ้ มันได้ผล ตอนนี้ฉันไขกุญแจออกมา แบบนี้แหละอิสระ ฉันกำลังไปแล้ว ไปแล้ว โอ้ ฉันไปไม่รอดนะ เชือกมันแน่นๆนี้ แบบนี้คือ challenge ถัดไปล่ะ และรางวัลของผู้ชนะก็คือ ปืนอวกาศ ว้าว ฉันอยากได้ โอ้ นี่แหละที่ฉันต้องการ ฉันอยากได้ และครูจะวางไม้วิเศษสำหรับการแก้เชือกบนโต๊ะนี้ มาเริ่มกันเลย ได้เลย ดี ครั้งนี้ฉันต้องเป็นคนแรกล่ะ ฉันอยากชนะ เธอโดดไปได้เร็วมาก ฉันต้องเร่ง speed แล้ว ฉันจะไปเดี๋ยวนี้ พวกเขาไปเร็วมาก ฉันต้องทำไงดีนะ มาลองกัน ถึงแล้ว เอาล่ะ ตอนนี้ฉันก็เหลือแค่เอาเชือกออกแล้ว แล้วฉันจะทำยังไงเนี่ย ใช่ ฉันมาถึงแล้ว เอามาให้ฉัน ฮ่าฮ่าโอ้เธอเอาไม้ของฉันไป เอาคืนมันนะ ฉันจะแก้มันเดี๋ยวนี้ นี่เอาคืนมานั่นมันของฉัน เกือบหลุดแล้ว อีกนิด แล้วก็มือ เย้ มันได้ผล หลุดแล้ว อีกครั้งแล้วที่ฉันหลุดมาได้ ต้องเอาเชือกที่เหลือออกเลย รองเท้าด้วย เย้ ฉันเป็นอิสระ งั้นก็ปืนอวกาศอยู่ไหนอะใช่ มันเป็นของฉัน ฉันหลุดแล้วไม่ไม่ไม่ เดี๋ยวก่อนนะ ฉันจะยิงเธอเลย เอาไม่นะ อย่ายิง ฉันกลัวแล้ว ยิงยิงเลย พวกเธอชอบ challenge ของ rapapa ไหม งั้น subscribe จะได้ไม่พลาดวิดีโอสนุกๆแบบนี้ แล้วเจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย